สวัสดีครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้ก็มีรถมาแนะนำเข้าใหม่หลายคันนะครับ เริ่มจากคันนี้เป็นคูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ เครื่องดีนะครับ ระบบไฮดรอลิกก็ปกตินะครับตัวนี้เครื่อง ยังไม่ สตาร์ทติดง่ายนะครับ พอดีสวิตช์กุญแจเสียนะครับ ตอนนี้ยางหลังก็ สัก หกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สภาพยังดีอยู่นะครับ มีรั่วซึมบ้างนะครับ เครื่องเกียร์ดี ไฮดรอลิกก็ ใช้ได้อยู่นะครับ ถือว่าปกติอยู่นะครับ มีรวมบ้างนะครับคันนี้ สีสันไม่ค่อยสวยเครื่องเกียร์ดีรับประกันนะครับคันนี้เครื่องดีเลย เครื่องดีสตาร์ทติดง่ายตัวนี้โซลีนอยด์เสียนะครับต้องดึงดับ คันนี้ คันนี้ให้อุปกรณ์สามชิ้นเลยนะครับ ใบดันผานแล้วก็โรตารี่นะครับตัวนี้ ฝาตัวนี้แตก เป็นของคูโบต้านะครับ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่ง หนึ่งหกสามนะครับตัวนี้ฝาสามารถสั่งศูนย์เปลี่ยนได้นะครับ อันนี้เรียกว่าแถมแล้วกันแถมโรตารี่ ตัวหนึ่งกับผานพวน อุปกรณ์สามชิ้นนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาทนะครับคันนี้ ทางคาแตกเดี๋ยวหาเปลี่ยนใบเป็นมือสองที่สภาพดีกว่านี้เอาให้นะครับถ้าตามสภาพนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาทนะครับอุปกรณ์สามชิ้นนะครับ ตัวถ้าโรตารี่ไม่เอาลดให้ห้าพันนะครับตัวนี้ถือว่าแถม <laughs> อุปกรณ์มีเขามีขายนะครับมีขาย ฝานี่ก็ประมาณสักสองพันกว่าบาทนี้นะครับสั่งศูนย์ไม่แพง อ่า ยอยยอยปั่น ยอยปั่นของใหม่ก็สอง สองพันห้าครับจากที่ร้านนะครับอ่าอันนี้ เดี๋ยววันหลังรีวิวให้ดูนะครับหรือใครสนใจก็ ติดต่อสอบถามได้นะครับศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่งนะครับ สีสันก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับเบาะเดี๋ยว เปลี่ยนให้ใหม่เดี๋ยว ลองสตาร์ทให้ดูใหม่อีกทีนะครับ สตาร์ทติดง่ายนะครับคันนี้เครื่องดีไม่มี ไม่มีไอไม่มีควันนะครับเครื่องรับประกันเครื่องดี สีสันสวยๆ ยางหลังสวยยางหน้าก็ ทนใช้ได้อยู่ครับ ยางหน้าไม่แพงนะครับของใหม่ก็ ประมาณ สองพัน เส้นละสองพันแต่ยางหลังนี่แพงกว่าเยอะอยู่นะครับ ราคาหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาทนะครับคันนี้ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาทอุปกรณ์สามชิ้นนะครับใบดานผานควรแล้วก็โรตารี่ เป็นคันนี้เป็นคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ จดทะเบียนปีหกหนึ่งนะครับเปลี่ยนยางใหม่ให้สี่เส้นนะครับคันนี้ ราคา สี่แสนบาทนะครับคันนี้ ลดให้อีกหนึ่งหมื่นนะครับสี่แสนบาทนะครับส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับ คันนี้ คันนี้ เอ็น ที ห้าสี่ศูนย์ นะครับ อิสกิ เอ็น ที ห้าสี่ศูนย์ เครื่องดีระบบดีนะครับไฮดรอลิกปกตินะครับตัวนี้ เช็คให้พร้อมใช้นะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อย ราคาสาจาก <coughs> ราคาสามแสนบาทนะครับคันนี้ สามแสนบาท สนใจ ก็ติดต่อสอบถามได้นะครับศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่งนะครับคันนี้เป็น แอล สามหกศูนย์แปด นะครับ คันนี้ หนึ่งแสนห้าหมื่นไอ้สองแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับตัวนี้ สองแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทยางสวยทั้งสี่เส้นนะครับเครื่องเกียร์ดีนะครับ แล้วก็มีคันนี้ คูโบต้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ Special นะครับคันนี้เช็คพร้อมใช้เก็บสีให้รอบคันนะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะครับเช็ค จุดรั่วซึมจุดหลวมนี่เช็คให้ใหม่หมดแล้วนะครับคันนี้ ชุดท้ายนี่เปลี่ยนให้ใหม่หมดยกชุดเลยนะครับ ราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับ คันต่อไปคันนี้เป็น Ford หกพันหก อ่า หกพันหก เสื้อลายตัวเต็มนะครับตัวนี้ ตัวเต็มทั้งท่อนเกียร์กลางเกียร์จะเป็นแปดคูณสองนะครับ อุปกรณ์สามชิ้นผานสาม แล้วก็ผานเจ็ดเดี๋ยวผานเจ็ดเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูฝั่งนู้นนะครับ ทิ้งไปฝั่งนู้นนะครับผานเจ็ดก็แตกไปใบหนึ่งเหลือหกใบนะครับ ตัวนี้ราคา สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรแรก เอกสารเป็นใบอินวอยนะครับ ใบอินวอยก็สามารถจดทะเบียนเล่มได้นะครับ คันนี้เป็นคูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับ ตัวนี้เป็น ดี ไอ นะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ในยางหลังก็พอใช้ได้นะครับสภาพ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รถสวยลงนามาบ้างแต่ว่า สีสันเดิมๆสวยๆนะครับ เครื่องเกียร์ดีแรงๆนะครับตัวนี้ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทครับ ท่อนบนสีสวยนะครับ คันนี้ อิซากิ ที เอส สองสองศูนย์ศูนย์ นะครับ ห้าหมื่นห้าพัน นะครับตัวเปล่า ห้าหมื่นห้าพัน ตัวตัดหญ้าก็อยู่ที่ เจ็ดหมื่น นะครับตัวตัดหญ้าสวยอยู่นะครับ คันนี้เป็นคูโบต้าอ๋อคันนี้ติดจองไปแล้วนะครับ แอล สามสี่ศูนย์แปด ไปชัยภูมิกับขอบพระคุณลูกค้าจังหวัดชัยภูมิมากนะครับ เดี๋ยวไปชมรถฝั่งนู้นอีกสักหน่อยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมี อ่าเข้ามาใหม่นะครับคูโบต้า แอล สองแปดศูนย์แปด นะครับคันนี้ สวยๆก่อนเก็บสภาพนะครับแต่ว่าคันนี้ก็เช็คสภาพมาบ้างแล้วนะครับ โฟวินใช้ได้เปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่คู่หนึ่งนะครับอ่า มีสะแถมท่อซิ่งนะครับระบบปกตินะครับ เครื่องดีสตาร์ทติดง่ายนะครับตัวนี้ ยางหลังก็สัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับใช้งานได้อยู่ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ท้ายสวยนะครับใบดันฐานสี่ เดี๋ยวลองสตาร์ทดูสักหน่อยนะครับ วันนี้ก็เครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับไม่ต้องเผาหัว เครื่องดีไม่มีไอนะครับ หางขึ้นเร็วนะครับด้านหน้าจะขึ้นช้า สักนิดหนึ่งนะครับมัน ไอ ตามรุ่นมันนะครับ อันนี้หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันบาทนะครับ อุปกรณ์สองชิ้นหนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันบาท ก็มี คันนี้นะครับ คันนี้ เอฟ ยี่สิบแปด นะครับ เอฟ ยี่สิบแปด หนึ่งคันนะครับ เครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับเครื่องดีอยู่แต่พอดี ปั๊มหม้อน้ำแตกถังอะไรอยู่ยังไม่มานะครับ ตัวนี้ สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ Special อีกหนึ่งหนึ่งคันนะครับ คันนี้รถเกี่ยวนะครับรถเกี่ยวใครหาอยู่ พร้อมเกี่ยวเลยนะครับคันนี้ ดี ซี หกสิบ นะครับ มีเล่มทะเบียนพร้อม นะครับคันนี้สวยเดิมนะครับสีสันเดิมๆสวยๆเลย ใครหาอยู่ยังทันอยู่นะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ คันนี้ Ford หกหกหนึ่งศูนย์นะครับตัวเต็มเสื้อลายไอ้เสื้อเรียบ ที หก นะครับเครื่อง ที หก คันนี้ ราคา สองแสน หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับคันนี้ฟิตเครื่องให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ คันนี้ยี่สิบแปดแรงครับตัวอ่าตัวเปล่าแถมหางตัวหนึ่งนะครับ มีผานสามตัวหนึ่งราคาเจ็ดหมื่นบาทนะครับ ฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้หน่อยนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีเดี๋ยวผมพามาดูฝาผานรถฟอร์ดของ หกพันหก นะครับ ตัวนี้ผานก็โค้งสวยอยู่นะครับ ใบหักแตกใบใบนะครับ ตัวนี้ไปกับ รถ ฟอร์ด หกพันหก ตัวเต็มเสื้อลายนะครับตัวนี้ อุปกรณ์สามชิ้น สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ อันนี้ก็กราบขอบพระคุณที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับสวัสดีครับ